ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ <laughs> อย่าตั้งชื่อให้น้องบ้าน้องซนมากเลย <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปทางซ้าย ไปซ้าย โอเค ดีมากเก่งมาก สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำนากันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้น้องควายของเราก็ลงมาแล้ว นี่ ตรงนี้จะเป็นที่เลี้ยงน้องควายนะครับ เป็นกระท่อม แล้วข้างบนก็จะไว้ฟางเป็นอาหารให้ยามเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ควายเรายังอยู่ข้างล่างโน้น เดี๋ยวเราจะไปต้อนควายแล้วก็มามัดนะครับ ชาวบ้านก็ทยอยการต้อนควายเข้าที่พักของตัวเอง ของเรายังอยู่ข้างล่างโน้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปต้อนมา คนนี้มีวัว นี่ ควายของเรานะครับ น้องปีใหม่กับน้องวันใหม่นะครับ ไม่ได้เจอตั้งนาน หลังจากที่ขึ้นดอย ตอนนี้วันใหม่ก็โตขึ้นมากแล้วนะครับ เป็นหนุ่มแล้วแม่ตัวนี้ก็คือปีใหม่นะครับ ตัวแม่กำลังท้องนะครับ ส่วนลูกก็คือวันใหม่ ไม่เจอ แป๊บเดียวตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะต้อนไปที่คอกแล้วก็มัดนะครับโน่นใกล้ถึงแล้วนะครับ ดูซิว่าจะจำคอกตัวเองได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปทางซ้าย ไปซ้าย โอเค ดีมากเก่งมาก ไปเข้าคอกเข้าคอกไปเข้าคอกเลย ถ้าเข้าคอกนี่จะมีอาหารให้ด้วยเข้าไปละ เก่งมาก เดี๋ยวมีรางวัลให้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมัดไว้นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยมัดนะครับ เพราะว่ายังมีอีกตัวหนึ่ง ให้อยู่ในคอกก่อน ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ไม่ได้อยู่กับปีใหม่กับวันใหม่ ชอบอยู่กับของน้านะครับ แต่ว่าของน้าเอาเข้าคอกแล้วก็มัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาตัวนี้เข้าคอกด้วยอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เลย เฮ้ย ไม่ยอมกลับ <laughs> เฮ้ย ตัวนี้ยังดื้ออยู่ เฮ้ย จะไปอยู่กับเพื่อนๆ นะครับ ไม่รู้ว่าปีใหม่แกล้งหรือเปล่า ถึงไม่อยากกลับคอกตัวเอง <coughs> เฮ้ย <coughs> ไปทางนี้อีกแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ <laughs> อย่าตั้งชื่อให้น้องบ้าง น้องซนมากเลย <laughs> น้องไม่อยากกลับนะครับ น่าจะอยู่กับฝูงนี้ ตอนนี้พ่อมาแล้วนะครับ พ่อจะไปเอาเชือก แล้วก็จูงขึ้นไป เพราะว่าตัวนี้นี่ยังใหม่อยู่นะครับ ยังไม่อยู่กับฝูง ไปอยู่กับของน้า ไม่รู้ว่าน้องปีใหม่หรือว่าน้องวันใหม่แกล้งหรือเปล่า ถึงไม่อยากเข้าไปในคอกด้วยกัน ตัวนี้พ่อซื้อมาก่อนที่จะทำนานิดนึงนะครับ ซื้อมาเสร็จก็ปล่อยไปอยู่กับฝูงเมื่อกี้ แล้วก็ที่จริงก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เย้ เข้าคอกแล้วครับ ต้องให้ถึงฝีมือพ่อมาไล่ ก็เพียงก่อนนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ